ที่จริงตอนสองจะออกมาเร็วกว่านี้นะครับถ้าผมไม่ติดไปทำ intro Rick and Morty นี่เลเวลขึ้นมาอย่างว่องไวเมื่อเรามีจุดมุ่งหมายในอะไรเนี่ยก็จะไปถึงเห็นไหมครับแป๊บเดียวก็ใกล้ใกล้ถึงความฝันของผมแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เกือบตีสองแล้วเมื่อคืน
เฮ้ยคุณอย่าดิเดี๋ยวแม่ผมรู้ <laughs> ก่อนที่เราจะไปลงสนามเดี๋ยวเราไปดู quest ซิว่ามี quest อะไรให้เราทำบ้างดูซิว่าโอ้โหมีเยอะแยะมากมายผมก็ทำไปส่วนหนึ่งละตอนนี้ผมเหลือแค่ quest ของเร็ก มอดี้ท่านโฟผมถามหน่อยผมถามสรรพคุณของใส่ชุดนี้หน่อยครับมันสามารถที่จะปลอมเนียนกับสิ่งแวดล้อมได้ปะ
เอ่อรู้จักทหารเวียดนามไหมครับ
อืมเป้าหมายของเราแสงที่โผล่มาไป ดูท่าทางมีคนลงกับเราด้วยทุกคน
ตอนเรามาอยู่อย่าไปกลัวมัน
เฮ้ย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 มัน เอ เอฟ เค มัน เอ เอฟเค
ตอนนั้น
หรือเปล่า มันเอ
เออ
เอฟ เค เปล่ามัน เอ เอฟ เค มันไม่ได้ เอ เอฟ เค เอา level up level up เอาเอาเวลสี่เอาเอาเอา
มันล้มมันล้มมันล้ม เฮ้ยผมจะไปเขย่ามัน มันอยู่กับผมมันอยู่กับผมแต่ผมกำลังเขย่าหาเพื่อน
ไอ้ตัวนึงอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ข้างล่าง
แตกหนึ่ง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 
รับทราบรับทราบ
เพื่อนเพื่อนมันกำลังงงอยู่
อยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างนี่คว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้ว
เร็วกันเร็วกันเพื่อนมันเร็วกันเออ
เอ้ยอืม
ใครร้องวะ
เร็วกัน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 ที่ตกปลาที่ตกปลา เอ เค ผมไม่เอา เอ เค ผม
เอ็มเอ็
อยู่
ไม่เอา
มเอ็มโฟเอ็มโฟ
แล้วผมอยู่แล้ว
เอ โฟเอโฟผมเอาผมเอาพอเอาไปซิไปเฮเพเอาไปซิ
เอ็มโฟเอ็มโฟใครเอาเอ็มโฟ
ผมมีอยู่แล้วผมมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วผมรวยผมรวย
ไปเฮโป ไปไปอัปเกรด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 อาวุธอัปเกรดอาวุธไปครับไปครับ
เอาหมดเหรอ
โอเค
พอ
โอ
ตอบให้เพื่อนได้ไหม
้ขึ้นแล้ว เยี่ยมมากมอร์ตี้ ถ้าไม่ติดว่าอยู่ทีมเดียวกันนะ โอ้ยข้างหลังหลังหลัง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ขนาดขยาวขยาวขยาวมันขยาวมันตัวนี้ตัวนี้อยู่ตรงนี้
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
นี่นี่นี่สิบสองนาฬิกา
ลบยี่สิบสี่ ลบยี่สิบแปด
ตาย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 
แค่บาท
รู้สึกว่าที่แห่งนี้จะเป็นที่ประจำของพวกเราแล้วพอเราผ่านจาก Craggy Cliff แล้วก็จะไปตรงที่วาร์ปตรงนี้นะฮะ เฮ้ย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 หลังหลังหลัง
เช็ค
ยาวยาวยาว
ไอ้บ้า
เช็คเช็ค
ยาวยาว
อ้าวไม่ทันมือพี่ลั่นไปเอง อยู่หลังอยู่ตรงตรงข้างบนภูเขาภูเขาแน่นอนเชื่อผมเถอะ ผมรู้ผมเรียนมา
เชื่อหมอ
เราจะไปก่อนไหม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก่อแตก
เยี่ยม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  อู้
แตก
เฮ้ย ตอนนี้ผมครบเซตผมละของพวกนี้น่าจะเพียงพอต่อการที่จะผจญภัยในโลกกว้าง
รอดจากวง
เอ้ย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 ถังถังถังเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู
รอดมา
quest ก่อนว่ามี quest ตีถังไหมถ้าตีมีจะได้ไปตีถัง อีกหนึ่งในการที่จะได้เลเวลมากยิ่งขึ้นคือการรับโทรศัพท์รับ quest
เพื่อหาแคมป์ไฟหน่อยครับ
แคมป์ไฟอยู่ในต้องเข้าป่าสรุปว่าเราเปลี่ยนแผนจากเดินทางไปที่วาร์ปมุ่งหน้ามาทางนี้แทนเพราะว่าใกล้วงสุด โอ้ท่านโฟมีความสุขไหมนะเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
ไก่อ๋อผมผมเห็นไก่เป็นศัตรูผมขอโทษผมเห็นไก่เป็นศัตรู
คุณแจ้นั้นแจ้นั้นแจ้เหรอโหลจัดการแจ้เนี่ย
โอ้โหเร็วกัน
เออ
เราไม่เข้าวงอ่ะ
ผมก็ใฝ่ฝันอยากมีวงดนตรีตั้งแต่เด็กละมโหรี They call me Cuban Pete I'm the king of the rumba beat สวัสดีแจ้เจ้าไหนทุกวันนี้เราเจอไก่แล้วไม่เรียกว่าไก่
ทีมแค รี่ดีกว่า
<laughs> เรียกว่าแจ้แทน
ทางนู้นมีร่องรอยอารยธรรมนะ
อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง
จากไหนครับจากไหนครับ
ทางไหนไม่รู้ไม่รู้ครับได้ยินแค่เสียงฟิว
มันฟิวแบบไหนมันฟิวฟิวหรือปิวปิว
ใช่ปะ
ผมไม่รู้
ซ้ายมือเปล่าครับซ้ายมือเปล่า
ผมไม่รู้
นู่นซ้ายนู่นเลย
ผมไม่รู้
ซ้ายไหนครับ
ผมไม่รู้
มันลั่นอยู่หนีไปแล้ว
บินหนีไปแล้วบินหนีไปแล้ว ผมยิงคุ้มกันอยู่ มันวางมันปล่อยมันปล่อย launch pad ไว้ เราต้องใช้ของมันแล้วกระโดดหนีไป
เราเราโดดเราไปซ้ายดีกว่า
โอเคโอเคไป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  โดดเราไปซ้ายโดดไปซ้าย เอ้ยโดนก่อแตก เฮ้ยมันมีเหมือนกันมันมีเร็วกันเหมือนกันโอ้ยตีหนึ่งมีตัวสองตีขวามือ
รถรถรถ
ไหนไหนไหน
ผมมีจำแพทไว้เผื่อนี้
เฮ้ยตีอีกตีหนึ่งสู้กันเองสู้กันอยู่ เราลุมเราลุมบวกเราลุม damage บวกได้ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันยังยิงกันอยู่มันยังยิงกันอยู่
โหมันเป็นตัวประกันเลย
น็อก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  เอาละตายมันตายมันตายใครยิงไม่รู้ตาย
กระสุนจะหมด ไม่ได้
ผมเข้าผมเข้ามันผมเข้ามัน
เดี๋ยวตามไป
เอาเลือดห้าสิบ น็อก
โอ้ โอ้ โอ้ผมโดนแท็กผมโดนแท็ก
กลางกลางกลางพุ่งมีคนนึง
โอ้ยล้างล้างล้าง
น็อกหนึ่ง
ข้างบนข้างบนข้างบน
อ๋อ
ตัว
ผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ไม่ต้องห่วง
เห็นเจ้าเมจิคาร์ฟอยู่ตรงนั้นไหมคอยคิงอะปักจับด้วยแล้วเปลี่ยนให้มันกลายเป็นกระดอส
โอ้ย อ้าวอ้าวโอ้ยเข้าวงทันนะเนี่ยเข้าวงทันนะเนี่ยว่าไป
ลาก่อน <laughs> โฟโฟหนึ่งหนึ่งกับมันแล้วนะครับ
อ่าตาย
ท่านโฟหนึ่งหนึ่งกับมันแล้วนะครับ
จะงอยมัวจะงอยมัว
เฮ้ยยานใช้ยานเหรอ
เอเลี่ยนมันอยู่ที่ยาน
นั่นไง
นั่นน่ะไอ้ชั่ว
ยิงมัน ไอ้เลว มันกำลังจะปล่อยชาร์จยิงโหระวัง มันพลาดแล้วมันพลาดแล้ว เอ้าเฮ้ย ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
โอ้มัน กล่องมันแตก
สอง
เฮ้ย
เย้
ว้าว LeePungg English Time LeePungg English Time วันนี้ขอนำเสนอคำว่า ยู เอฟ โอ Unidentified Flying Object อู้ Unidentified หมายความว่าไม่สามารถระบุได้ A flying object คือวัตถุที่บินอยู่บนฟ้าอู้
ผมเปลี่ยนชุดและเนียนเป็นพืชมันไม่ค่อยดี
โอ้โหเปลี่ยนชุดโอ้โอ้โหยิ่งหนักกว่าเดิมเลยนี่เข้ากับพุมบ้าพักคุณหน้ามาทาท่าได้เลย เฮ้ยใครวะ
ใครอยู่ในล็อบบี้อ่ะ
รู้ไหมนี่คือสนามรบคุณจะมาเล่นแบบอะไรอะไม่ได้เรามีริกแซนเชสเป็นเดิมพันคุณรู้จักไหม Rick and Morty รู้จักไหม
มันอยาก
เออที่ผมเชิญคุณเข้ามาเนี่ยเพราะว่าผมต้องการนายทหารที่สามารถที่จะเป็นลูกล่อลูกชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าเกมปุ๊บคุณล่อได้ยินไหมพลทหาร
ครับ
ไม่ไม่ครับเอา sir yes sir เจอซะ
เออเซอร์
รู้ไหมเวลาถ่ายคลิปใครเขาให้เอาอะไรมากินโอ้อมเต็มเลยแล้วมันมีโฟกัสกับการเล่นไหมฮะเคี้ยวไปปับปับศัตรูมาแล้วเวลาเจอศัตรูทำไงรู้มารู้มาใครเขาจะเขาจะเข้าใจหึ
อาจารย์เมื่อกี้ชนะอะไรคะ
อ้าวดูดูมันเหยียดหยามท่านโฟครับทำยังไงดีกับนางผู้หญิงคนนี้ เฮ้ย
โอ้ย
ท่านโฟพิโรธถ้าอยากจะทำ quest หลักในรายชื่อเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยเราลงไปแล้วก็บวกเลยได้ปืนดีเลยเอาไง
เราแต่เราต้องโดนเอเลี่ยนดึงนะเอาจริงเหรอ
เราก็ดึงเอเลี่ยนดิกลัวอะไร
เอาไปเอาไป
คุณอย่าไปกลัว
ฆ่ามัน
เอ้ยตรุษจีนแล้วเหรอทำไมผมมีเชงเม้งอยู่ตามตัวผมด้วยเนี่ย
หนานี้เชงไหม
มัน
ผมบอกให้ผมบอกเลยว่าการที่เราลงมาตรงที่มีอีเวนต์หรือ invasion เนี่ยของมันจะดีกว่าทั่วทั่วไป
ระวังโค้งเพียบเลย
ลงที่สูงลงที่สูง
เขาลงก่อนเราด้วย
ลงที่สูงลงที่สูง
ไอ้ที่สูงอะมีคนมีคนหลบก่อน
ผมได้ยินเสียงคนเก็บปืน
น้องเอง
อ้อ
ลงเองอะ
น้องบ้าอะไรน้องบ้าอะไร
ไรเรา
อ้ออ้อ
พอบอกแล้วว่ามันมีคนตรง
มันจะเขย่า มันจะเขย่ายิงมันยังเออเอ้ยขอบคุณครับใครครับนั่นน่ะ
ดูด
ใครดูดใครดูด
ไปช่วยลุงแล้วไปช่วยลุงแล้วลุงเร็วลุงเร็ว
ลุงเร็ว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ข้างบนนี่ขึ้นมาขึ้นมาเจอมันเลยนะใครลินมันกำลังขุดอยู่มันกำลังขุดอยู่ขึ้นมาเจอเลยขึ้นมาเจอเลยมันขุดอยู่มันขุดอยู่มันกำลังลงโดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้วมันมาอยู่ข้างล่างแล้วมันโดดลงไปแล้วเขย่ามันเขย่ามันอย่าลืมผมอย่าลืมผม
เขย่าไหม
อย่าลืมผม เอาล่ะ
มีคนอีก มีคนขี่แน่เลย
เลียด
เฮ้ยมันดูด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 เข้ามาข้างใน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 เข้ามาชุบข้างใน
เข้า เออผมผมลงไปได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยเฮลมามี
จะวายแล้ว
โอ้ยมันจอดยานอยู่นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจอดยานใครวะเนี่ย เอายานล้มยานล้มยานล้มยานล่วงยานล่วงยานล่วง เฮ้ยปืนเลกันปืนเลกันทุกคน
มีคนมีคน
ไหนคนไหนคนไหนคน
น็อก
โอเค sticky finger sticky finger ล่วง
เขย่า เขย่าเขย่าขอกระสุนหน่อย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
ล่วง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 
เลือดจิบหมดเลือดจิบหมด
สวย
หิวใหญ่อยู่นี่หิวใหญ่อยู่นี่ ใครจะเอาขวดยาบ้างครับยาน้ำยาน้ำ ยาใหญ่ยาใหญ่ใครยาวยาใหญ่ใครมียาเล็กบ้าง
น้องมียาเล็กฮะ
ขอยาเล็กขอยาเล็กนี่เรากำลังอยู่ในวงอยู่ทุกคนช้อปปิ้งให้เต็มที่ก่อนที่ศัตรูจะมา
นี่นะ ผมไม่รอให้มันมาหาผมหรอก
เฮ้ย
มันมาแล้ว ลบยี่สิบแปด
ผมจะเผามัน ลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
นอก
เฮ้ยเขย่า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 
เขย่ามัน
ถามมันแกทำงานให้ใคร
เลือดผม อันนั้นสร้างเก่งอันนั้นสร้างเก่ง
น็อกคนสร้างเก่งมาน็อกเอาเอาเอาหิวหิว
เฮ้ยเราอยู่ในวงเราอยู่ในวงอยู่อยู่ในวงอยู่โอ้ยใครปล่อยบาสุก้ายอด
แม่งอ้าว
อ๋อใครเข้าวงใครเข้าใครใครใครให้เข้าวงใครให้เข้าวงใครให้เข้าวงมันขับรถมันขับรถยิงมัน
รถยางแบน
ระเบิด
เขย่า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 
ลุมกันมา เขย่ามา
เขย่า แกทำงานให้ใคร
ไฟไหม้ไฟไหม้
เพื่อนมาอยู่ดิเพื่อนมาอยู่ดิ
อ๋อเพื่อนอยู่ข้างหลัง
มันชุบอยู่มันชุบอยู่
แตกหมดไหมแตกหมดไหม
แตกเป็น Ready Player One เลยน่ะ
วงครับทุกคน
น็อกสุดยอดโอ้โห
รัดแพดรัดแพด สู
launch pad launch pad เหรอ
ไปเลยไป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 
โอ้ย
อันนี้ launch pad อยู่นี่ไปแล้วไป
เอ้า เอ้าทำไมถึงทิ้งกันโอ้ยทิ้งฉันอีกสิถ้ามันจำเป็น
อ๋อคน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 ข้างหน้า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 
ข้างหลังข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้าพ่อแม่ข้างหน้าพ่อแม่ข้างหน้าสิ
หน้าหน้าหน้าผมหน้าผม หน้าผมสูง
อาร์ พี จี
ว้ายสุดยอดรอด
สุดยอด
ว้ายปืนนี่มันสุดยอดรอด
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะชนะและซัมเมอร์ชิบะ
น้ำนี้
คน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 หรือไก่วะอ๋อไก่
ปิงปิงปิง เอาเอา
เอ้านั่นไม่ใช่คนเดียว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ สุดยอด สุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
โอ้ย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 
โอ้มีกำลังเสริมกำลังเสริมมัน
โอ้ย
สามล
โดดมามันโดดลงมามันโดดลงมาสามลำอ๋อ นี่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 มันใช้ alien technology แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเอเลี่ยนกับมัน
ำตกตกลำหนึ่งตกลำหนึ่ง
ไอ้ลำนี้มันนี่ยิงอยู่
ออก
ตกลำ
ตกสองตกสาม
ลงมาดิลงมา
มันอยู่ข้างล่างครับมันอยู่ข้างล่าง
อยู่นี่มันอยู่นี่ ไปอยู่ผมอยู่ใต้ใต้เท้าผมเนี่ย
เอ้ย
นู่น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 
โอ้ขวาก็มีข้างหน้าก็มีเคลียร์ข้างหน้าก่อนไหม ผมมี launch pad อยู่ไม่ต้องห่วง
ขวาขวาขวาตัวเดียวขวาขวาตัวเดียวขวาขวาตัวเดียวเอ้า
launch pad ไหม
ตรงนู้นมีสองนะ
อยู่บนเขานะ
ตัวเดียวตัวเดียวไอ้บนบนเขาบนบนเขาตัวเดียวบนเขาตัวเดียว
ใกล้ใกล้
ข้างหน้าเราข้างหน้าเราเนี่ย ตรงข้างข้างซ้ายเนี่ยข้างข้างซ้ายไล่นาเราเนี่ย
เรา มันหนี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 มันข้ามแม่น้ำ ข้ามแม่น้ำไปตวง
อุ้ยอุ้ย
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่บนนี้ มันบินมันบินหนี ไม่ต้องห่วง เทคโนโลยีเอเลี่ยนยังไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะขับเป็นหรือเปล่านะขึ้นน่ะ
ไม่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 อยู่ตรงนั้นไม่อยู่ตรงนั้น
ล่วงล่วงล่วง
สวยสวยสวย เหลือเหลือตัวบนเขาตัวเดียว
มันมาจากทางนู้นอ่ะมันต้องมาจากทางนู้นดิมันยิงเราจากทางนั้นอ่ะ ผมผมเห็นมันหลังหินหินก้อนใหญ่ที่สุด
ปิงหน่อยครับ
เนี่ยเนี่ย แถวๆนี้ป่ะ
ชิบะเห็นไหม
ขอเวลาช่วงคิว
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วข้าง
สักครู่
นี่นี่นี่ตรงนี้
หน้าข้างหน้า สุดยอด
yes
ยู เอฟ โอ really วู้ฮู
ใช่
้
โอ้ยสุดยอดโลดเล่นเกมก็ใช้มือนะ <coughs> เจ็บคอเป็นบ้าเลยนะ
นี่เป็นเพียงแค่ตอนที่สองเท่านั้นนะครับถ้าเกิดชื่นชอบลองกดไลค์และกดติดตามมาด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปวู้ฮู้